ทองกันสักหน่อย อุ้ย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง SwiftieCraftmer กันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.19 ของบุ๋มกันนั่นเองก็ในวันนี้นะคะทุกคนแผนของเราก็คือเราจะไปลงเหมืองแล้วหาแร่มาให้เยอะๆนะคะทุกคนพอดีว่าช่วงนี้แร่เราเริ่มจะหมดแล้วนะคะก็เลยต้องไปตุนกันกลับมาไว้สักหน่อยแต่ก่อนที่จะไปนะคะขอไปดูที่หมู่บ้านกันสักหน่อยพอดีว่ามีสิ่งที่แบบอยากจะทำนะคะนั่นก็คือการไปดูว่าหมู่บ้านนั้นมีชาวบ้านที่แบบให้เราแลกของได้หรือเปล่าคือมีบางคนอยากให้บุ๋มแบบว่าไปแลกพวกสมุด enchant เทพๆโหดๆมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ในอนาคตนะคะต้องมีแน่นอนการแบบว่าทำฟาร์มวิลเลเจอร์เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่องบุ๋มนั้นไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะคะคือเห็นแต่คนอื่นเขาทำกันแต่ว่าอันนี้จริงเราก็ทำได้นะทุกคนนะแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูก่อนมีวิลเลเจอร์คนเดียวในหมู่บ้านเดี๋ยวตอนนี้มันไม่น่าใช่นะหมู่บ้านตั้งใหญ่ตั้งโตฮัลโหลอยู่ไหนกันนะสงสัยแล้วต้องขยายพันธุ์วิลเลเจอร์ก่อนละมั้งคะเนี่ยนี่หนึ่งคนเขาเหมือนไม่มีอาชีพกันเลยนะคะนอกจากเป็นช่างทำชุดนะคะเดี๋ยวเราต้อง craft บล็อกอาชีพมาให้เขาสักหน่อยโอเคเรื่องนี้ไม่ยากเดี๋ยว craft กลับมาให้นะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าเรา craft บล็อกอาชีพมาให้เขาแล้วเนี่ยมันจะพอมีอะไรให้แลกได้หรือเปล่าถ้าแลกไม่ได้ก็อาจจะต้องมีการแบบทำเป็นที่ trade แบบจริงๆจังๆแล้วก็ <laughs> ต้องใช้น้องซอมบี้นะคะในการช่วยแต่ก่อนอื่นเลยบุ๋มขอมาดูก่อนว่ามัน craft ยังไงนะคะไอ้เจ้าบล็อกอาชีพของวิลเลเจอร์ เหมือนเราจะต้องมีสมุดก่อนนะคะตอนนี้สมุดมันต้องใช้หนังกับใช้ต้นไผ่ใช่ไหมคะหมู่บ้านเมื่อกี้ลืมดูว่ามีสมุดหรือเปล่าแต่ที่แน่มันมีต้นไผ่เดี๋ยวเอาต้นไผ่เนี่ยไปปลูกที่บ้านเราดีกว่า หรือไม่ก็ปลูกหน้าบ้านเราเยอะๆนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาตามหาบ่อยๆโอเคเรามาปลูกไว้แถวๆนี้นะคะยิ่งใกล้บ้านเท่าไหร่ยิ่งดีจริงๆอ่ะก็อยากทำเป็นฟาร์มแบบจริงๆจังๆอยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ <laughs> เอาไว้แบบนี้ไปก่อนนะคะน่าจะยังไม่ได้แบบเป็นแผนเร็วๆนี้ อ่ะปลูกไว้ปลูกไว้โอเค ต่อไปภารกิจการลงเหมืองของเรายังต้องดำเนินต่อไป ตอนนี้ขอเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะคืออาหารนี่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หรอกคือบุ๋มค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเรามีอาหารแบบเยอะเหลือเฟือมากๆนะคะแต่พวกชุดเกราะเนี่ยจะต้องคราฟใหม่สักหน่อยตอนนี้มีไม้สปรูซพกติดตัวไปด้วยก็อันนี้สักหน่อยนะคะเผื่อคราฟใหม่รอบนี้คือจะลงนานๆโอ้ยไง diamond pickaxe นึกว่าเราไปลง Nether หมดแหละยังไม่หมดทุกคน อาหารแล้วก็ที่สำคัญต้องมีท็อตนะคะถ้ามีท็อตแล้วชีวิตจะดีโหอาหารเยอะเกินบางที ต้องตุนไว้นะคะตุนไว้ก่อน บางทีเอาไปเยอะๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป โอเค เดี๋ยวเอาไปเผื่อด้วย ประมาณนี้แล้วกันนะคะคือเราไปลงฝั่งนู้นกันหมดแล้วต่อไปเนี่ยบุ๋มจะไปหาที่ที่มันเป็นฝั่งนี้บ้างดีกว่าเผื่อมันจะเป็นแบบว่าลู่ทางที่ดีสำหรับเรานะคะคือต้องเปลี่ยนมุมลงบ้างอะเอาจริงเราเคยไปลงตรงป่าตรงนั้นแล้วเหลือข้างหลังตรงเนี้ย มันต้องมีอะไรให้ลงบ้างเลยนะต้องมีอะไรให้บ้างแหละแมวเราคงไม่ตามมาใช่ไหมบุ๋มไม่ได้กดน้องนั่งไว้อะ อย่ามานะลูก แถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัย แถวนี้คือใกล้รังโจรมากทุกคน <laughs> ใกล้ไม่ไหวเลยตรงนี้น่าจะลงได้เดี๋ยวขอเปลี่ยน shader หน่อยแล้วกันนะคะมาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับ shader ที่พร้อมจะลงเหมืองกันเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ามันเรืองแสงนะคะทุกคน แร่พวกแร่ต่างๆพวกเหล็กพวกอะไรมันเรืองแสงไงถ้าเราได้บล็อกที่มันเรืองแสงเนี่ยมันจะแบบช่วยเรามากๆนะคะเวลาลงเหมืองนะเวลาเราจะได้แบบไม่พลาดแบบว่าไม่เจอบล็อกนั่นบล็อกนี่ไงเดี๋ยวมาปักท็อตแล้วก็ ลงไปกันตอนนี้คาดหวังว่าคลิปนี้จะมีการสร้างอะไรก็อาจจะไม่มีการสร้างเนาะพักไว้สักคลิปนึงคลิปหน้าเรามาลุ้นกันว่าเราจะสร้างอะไรนะคะซึ่งขอ spoil ไว้ก่อนนะคะอาจจะเป็นการสร้างฟาร์มเหล็กก็ได้ เนาะถ้าหากเราหา redstone เจอเยอะๆเราก็อาจจะทำฟาร์มเหล็กก็ได้นะคะแต่ก็นะมันก็อาจจะเฉยๆนะคะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งคาดหวังกันนะกลัวคาดหวังกันไง เจอเหล็กนะคะเหล็กในวันนี้ก็คือสำคัญมากๆเหมือนกันนะไม่ใช่แค่เพชรนะ เพราะว่าเผื่อเราไปทำอะไรต่างๆในอนาคตอย่างเงี้ย เหล็กที่บ้านจากที่มีแบบหลายชุดตอนนี้ก็คือทยอยหมดแล้วนะคะงงเหมือนกันว่าใช้ยังไงให้หมดได้ขนาดนั้นโอเคตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่ความแบบว่าลึกที่ลึกมากๆแล้วนะคะนี่ เจอ deepslate เรียบร้อยโอเค redstone เยี่ยม อันนี้ต้องเอานะคะตัวนี้ขุดยากมากเลยขอใช้เพชรแล้วกัน อยากให้เจอถ้ำแต่เหมือนจะไม่มีถ้ำเลยแฮะหรืออาจจะมีลึกๆก็ได้นะคะต้องรอดู ได้ยินอุ้ยได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงค้างคาว เป็นไปได้ไหม ทุกคน ไม่อยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างบนเราอะตอนเนี้ย ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเดินใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวลองขุดออกไปดูก่อน คือไม่รู้มันอยู่ข้างล่างเราหรือว่าอยู่ข้างๆหรือว่าอยู่ข้างบนนะเพราะว่ามันไม่ทะลุสักที่เลยนะคะตอนนี้ งงมาก <laughs> ลงมาแบบยังไม่ทะลุเลยอะตอนนี้-32แล้วนะ ทุกคนบุ๋มได้ยินเสียง อะไรบางอย่าง ไม่มีอ่ะตัวนี้จะทะลุแบบ bedrock แล้วนะ ลงมาลึกขนาดนี้เจอสักอย่างสิฮัลโหล redstone <laughs> ต้องดีใจแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เจออะไรเลย โอเคสุดแล้วนะคะตอนนี้มา เราใช้วิธีการขุดเป็นเส้นตรงคือ บุ๋มถ้าจะไม่ผิดได้ยินใครพูดนี่แหละว่าในช่วงประมาณเนี้ยมันต้องเจอบ้างนี่ค่ะทุกคนถ้ามันไม่เจอช่วงนี้ก็คือ ไม่ใช่แล้ว <laughs> หมายถึงเพชรแต่มันต้องเจอบ้างอะเส้นตรงเรามันต้องเจอบ้างอะทุกคน ขออย่างอื่นที่ไม่ใช่ redstone ได้ไหมโอเคเราคงต้องพอก่อนแล้วเราก็มาขุดแบบก้างปลาเอาตอนนี้ เริ่มไปตั้งแต่ตรงนี้นะคะ creeper อยู่ข้างบน oh my god บุ๋มว่าเราต้องเปลี่ยนแผนนะคะแผนที่ว่าก็คือแผนการจะทำ ลงเหมืองอย่างเดียวในวันนี้คงต้องเปลี่ยน บูม บูมโอเคขอบคุณค่ะ โอ้นี่ไง creeper ทำให้เราเจอถ้ำ ว้าว ตอนแรกตัดใจจะโอ้เพชร เฮ้ย creeper นำโชคทุกคนทุกคนรู้จัก creeper นำโชคไหมเมื่อกี้คือ creeper นำโชคจริงๆนะ ว้าวได้เพชรมาตั้ง2 เม็ดเลย ขอบคุณ creeper นำโชค ตัวนี้จะนำโชคอีกหรือเปล่าโอ้ ปกติเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยนำโชคเท่าไหร่นะ แต่อันนี้ก็เอาไปหน่อยละกันนะคะเผื่อเอาไปแลกของกับพวก piglin ได้เนาะ piglin มันชอบแบบว่าอะไรแบบนี้อยู่แหละมันชอบแบบทองไง เก็บทองให้น้องสักหน่อย เป็นถ้ำเล็กๆจริงๆ ไม่คิดว่าถ้ำจะเล็กได้ขนาดนี้โอ้เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้ ตอนนี้บุ๋มจะเอา redstone กลับไปเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำฟาร์มในอนาคตอีกแผนของเราในการเล่น 1.19 เนี่ยรอบนี้บอกเลยว่ามันต้องไม่ธรรมดานะคะไหนดูซิที่ความลึกขนาดนี้อ๋อมีทองนึกว่าจะมีเพชรให้แบบชื่นใจสักหน่อยเฮ้ยบุ๋มได้ยินเสียงซอมบี้นะ มันอยู่ที่ไหนทุกคนตอนนี้หาแบบหาซอมบี้หาอะไรยังหายากเลย ฮัลโหล <laughs> น้อง ไปอยู่ไหนกัน ไม่น่า ล่างไหม โอ้ my god กว่าจะเจอ โอ้โห ถ้าจะอยู่ลึกขนาดนี้นะถ้ำนะ <laughs> ขอร้องบุ๋มตามเสียงซอมบี้ตามเสียงอะไรมากว่าจะเจอเอาจริงๆนะคะ หายากมาก ขอปิดหน่อยนะคะ ทอดหมดซะงั้นหมดไม่ได้เลยสิ่งนี้เดี๋ยวหลงทางไม่ใช่ได้หรอก อ่ะตอนนี้จะหาทางที่มันแบบมีให้วิ่งไปก่อนนะคะเผื่อเจอเพชรเจออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาขุดใช่ปะล่ะเหมือนเราวนนะตอนนี้ เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆอ่ะลงมามีให้ลง <gasps> เจอเพชรจริงๆด้วยเห็นไหม เห็นหรือเปล่าทุกคนบุ๋มบอกแล้วว่ามัน ทฤษฎีนี้มันได้ผลแล้วก็แค่ เดินตามซอกไปเรื่อยโอ้โหตั้ง1 เมตรอุตส่าห์อวย <laughs> ขอร้อง1 เมตรเอง เดี๋ยวต้องดูข้างหน้านะคะมีหรือเปล่า ชึบชึบ โอ้เป็นถ้ำแบบเล็กๆนะเนี่ย ตอนแรกมันแบบอยากเจอถ้ำใหญ่แต่ไม่เจอนะคะเอาจริงมอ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 งตอนนี้มาไกลมากเลยนะ <laughs> แต่ถามว่าจะวิ่งกลับไปไหมเดี๋ยวคงต้องวิ่งกลับไปทางเดิม จ๊ะเอ๋ ไม่เจอ มีรูให้ลง รูลึกมากแม่ ถ้าไม่มีเพชรไม่น่าเสี่ยงลงไปนะคะ ต้องแบบดูแบบไกลๆเอาไม่น่ามีอะไรอะไม่น่าโอเค แต่ตรงนี้มาได้อีก กลับค่ะ <laughs> กลับอย่างด่วนโอ้มาเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะบูมโอเค น้ำในน้ำมีหนึ่งตัวบูม ขอขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะคะ มันดูแบบเป็นทางดีๆกันไป <laughs> เป็นทางที่ดูดีเกิน แล้วมาจากทางไหนอะลืม โอ้ my god นี่ไม่โอ้ my god จริงๆแหละกลับมาที่เดิมนะคะเพิ่มเติมคือมาเอาทองกันสักหน่อยอุ้ยโอ้ my god โอ้ตกใจจริงเมื่อกี้อะ แต่ไม่ตาย โอ้ หนังเหนียวมากเลยค่ะเราเมื่อกี้ เฮ้ยถ้ามันระเบิดระยะประชันชิดแบบนั้นอะบุ๋มอะถ้าไม่ใส่ชุดเกราะอาจจะตายได้เลยนะคะเมื่อกี้อะ โอ้โห เกินปุยมุยบางทีอะเนาะดูอุ้ยเกือบตกเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กัน ตอนนี้โอ้โหอันนี้เยอะมากแล้วนะคะ น่าจะไม่ใช้เยอะขนาดนั้นต้องหาพวกเหล็กพวกเพชรนะคะตอนนี้มุ่งหมายไปที่อย่างเดียวพอ เจอเพชรอีกแล้ว ในที่สุดเราก็หากันจนเจอถ้าบุ๋มมีฟอร์จูนนะบอกเลย โอ้โหหลายเม็ดมากโอ้โหเกิน อุ้ยมีอีก บ้าจริง มีอีกเด้อค่ะทุกคนโอ้โหเกินมากได้มากี่เม็ดโอ้โหเมื่อกี้11เม็ดนะคะเพราะว่าอันเดิมมี2ใช่ไหมล่ะ โอ้โห เกินปุยมุย เกินปุยมุยจะไปทางนี้ โอ้โหมีเพชรตรงนั้นไม่ นายอย่าไปยุ่งกับเพชรเราได้ปะล่ะ เอางี้เจรจากัน อย่าไปยุ่งกับเพชรโอเคไหม ระเบิดแล้วเพชรเมื่อกี้หายไป1เม็ดเลย แต่ยังเหลืออีก1เม็ดเฮ้ยโอ้1 2โอ้โห my god บุ๋มเจอสายใยแร่เพชรไหมเนี่ย มันเจอติดๆกันแบบเนี้ย เมื่อกี้ได้มาอีก5เม็ดนะคะเพราะว่าเดิม13ใช่ป่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ น่าจะหมดแล้ว แต่ว่าตรงที่น้องระเบิดไปเมื่อกี้ไม่ได้แอบมีเพชรอีกใช่ไหม <laughs> คือแบบถ้ามีอีกนี่คือเวอร์มากนะ ถ้าเป็นสายใยแร่เพชรจริงๆโอ้โห โอ้ my god บุ๋มว่าใช่ทุกคนมันเจอถี่ๆกันเลยตัวนี้เก็บมาโอ้โห อีก2เม็ดก็ดีใจแล้วค่ะเอาจริงใครจะไปคิดนะ <laughs> ว่าการเดาอู้นี่มีอีกโอ้การเดามั่วๆของเราอ่ะมันจะเป็นไปได้ทุกคนอ่ะไปต่อดิไปต่อดิอย่าหยุดดิถ้ามีอีกนี่ลองกรีดแล้วนะ ฉันนี่กรีดเลยนะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะแบกรับกับการมีเพชรเยอะขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆถ้ามีฟอร์จูนนะบุ๋มได้เยอะมากแล้วอะตอนนี้สงสัยจะต้องรีบไปหาจริงๆแล้วแหละ เจอเยอะๆแบบนี้แล้วแบบ มันไม่สะใจเลยมันแบบ น่าจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ย ถ้ามีน้องคงโผล่มาแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็ได้เยอะมากๆอยู่ตรงนี้มาถึงตรงนี้ใช่ปะเผื่อมันจะแบบเป็นสายแยกออกไปอีกอะเราลอง ขุดไปอีกสักหน่อย ถ้ามันเจอมันก็เกินปุยมุยนะคะดีใจจังเลยได้เพชรอะได้เพชรอะเราได้เพชรด้วยแหละนาย อันนี้ทางที่เรามาถูกต้องไหมคะ ไปรูนี้กันบ้างเผื่อมีนะคะเป็นรูที่อยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่เหมือนกันเลยตอนนี้บุ๋มเริ่มหลงแล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนถ้าเผื่อแบบวิ่งเลยมาแล้วคนดูเห็นก็คงจะแบบพี่บุ๋ม เพชรมันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ฝั่งนี้ไม่มีเคลียร์ แต่มีเหล็กหนึ่งก้อน โอเคฝั่งนี้ไปได้อีกว้าวถ้าน้องไม่ได้เป็นลาวาเป็นสายยาวขนาดนี้ก็คงจะน่าลงไปดูอยู่ บุ๋มทำอะไรได้บ้าง เราน่าจะ แล้วรอให้น้องเหือดแห้งเผื่อข้างล่างมันมีเพชรมีอะไรแล้วก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่กว่ามันจะลงไปทั้งหมดอุ้ย กำลังจะบอกว่าวิ่งกลับไปดูฝั่งเดิมกันหน่อยไหม น้องมาอีกแล้วโอเค ถ้ามีน้ำมีลาดลงไปแล้วนะ <laughs> ลงไปเร็วๆหน่อยรู้ว่าข้างล่างสิ้นสุดมันเป็นยังไงอย่าบอกว่าเป็นลาวาทั้งหมดนะ ผิดหวังนะเนี่ย ติดตามมาเพราะว่าอาจจะมีเพชรก็ได้อะไรเงี้ยเป็นลาวาจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ได้ผิดหวังจริงๆแต่ไม่เป็นไรวันนี้อารมณ์ดีแล้วได้เพชรมาตั้ง20กว่าเม็ด โอ้โห เกินไปบางทีอะดวงเราอะเนาะ กลับไปทางนี้ก่อน บุ๋มได้เพชรมาตั้ง21เม็ดแต่ว่าได้เหล็กมาแค่13นะคะวันนี้โอ้โห เราดวงไม่ค่อยมีกับเหล็กแต่ว่าดวงมีกับเพชรนะคะฝั่งนี้ไปหรือยังไม่รู้รู้แต่ว่าจะวิ่งตามมาอ๋อมันเชื่อมกันนี่เองโอเค หวัดดี หวัดดีเพื่อนเพื่อน บางทีก็เนี่ยคิดแล้วก็สงสัยว่า skeleton เนี่ย น้องจะธนูหมดหรือเปล่านะ แต่ไม่เคยหมดเจอกันทีไรคือน้องยิงไม่ยั้งจริงๆนะคะคือบุ๋มสงสัยนะว่าตัว skeleton เนี่ยมันผลิตธนูได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ถ้ามันผลิตได้เยอะทำไมเขาไม่ให้เราแบบทำฟาร์ม skeleton แล้วก็ นอกจากจะเอา bone meal แล้วยังเอาแบบธนูได้อย่างเงี้ยมันคงจะเท่ไม่น้อย <laughs> อันนี้แค่คิดเล่นๆนะคะเริ่มหลงทางแล้วตอนนี้ตายแล้วตอนนี้พอใจกับผลงานมากๆแล้วขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมีการ แบบว่าเตรียมพื้นที่นะคะสำหรับทำฟาร์มของเราในคลิปหน้านะคะทุกคนซึ่ง หรือไม่ก็ทำขึ้นไปเลยอ๋อบุ๋มมาจากทางนี้ต่างหาก <laughs> ขึ้นผิดทางเมื่อกี้อ่ะขอโทษได้ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะคะ โอเคโอ้โห ขึ้นมาเป็นตอนกลางคืน ไอเราก็นึกว่ากลางวันเนี่ยเกือบวิ่งออกไปแล้วขอกินอาหารแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวให้เลือดเต็มก่อนพร้อมแล้วพร้อมวิ่งผ่านดงพวก monster กลับไปที่บ้านของเรา โอเคมาถึงบ้านแล้วน้องแมวมานี่เร็วไม่ใช่แมวเรา <laughs> แมวเราอยู่นี่ไอ้บ้าลืมไปเลยไข่ขาวอยู่นี่ต่างหากมานี่เร็ว ไข่ขาวเนี่ยไข่ขาวไม่ชอบมองหน้าเรา ไข่ขาวมานี่เลยลูกเมียวเมียวเมียวอุ้ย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 ไข่ขาวบอกไม่เอาแม่มานี่ มานี่ ไข่ขาวชอบมองในป่า ไข่ขาวมองอะไร ไปนอนอุ้ยไม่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 อย่ามาอย่ามาฮึบ ไปเร็วไข่ขาว ไปนอนกัน เอา น้องจะมาไหมมา นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว โอเค ดูน้องชอบกล่องมากเลยเนี่ยบุ๋มควรตั้งชื่อน้องว่าแมวกล่องนะเอาดีๆ อะ โอเครอบนี้เปลี่ยนอันแล้วเหรอนึกว่าจะนอนกล่องอีกเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บกันสักหน่อยนะคะพอดีว่ามีห้องเก็บของอะเนาะก็ต้องใช้กันสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวเริ่มจากเก็บพวก หินพวกอะไรที่ฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็กล่องเล็กๆเอามาเก็บพวกแร่ โอ้เดี๋ยวก่อนนะเผาแร่หน่อยเผาแร่หน่อย ปึ๊บอุ้ย ไม้เก็บที่ตรงนี้ แต่จริงๆไม่เก็บก็ได้แล้วก็อันนี้เก็บของจิปาถะ โอเค พร้อม เดี๋ยวเอาไม้ <laughs> ตอนนี้พร้อมอะไรก่อนเอาไม้ออกมาก่อนเอา ไม้โอ๊กไม่มีเลยไม้เบิร์ชแล้วกันนะ มาทำที่สำหรับในอนาคตจะเป็นฟาร์มวิลเลจเจอร์นะคะซึ่ง เราก็ต้องหาจุดที่มันเคหน่อยตรงนี้ไม่แย่นะ location ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวหาดินมาแป๊บนึงเหมือนเราเคยมีดินอยู่นะนี่ไง มีตั้งเยอะไม่มีได้ไงล่ะ เราไปขุดมาตอนนั้นไงคะ ตรงนี้จะยังเป็นทางลงเหมืองอยู่ไหมอ๋อไม่เอาแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เหมืองลึกนะคะ ปิดไปเลย โอเคประมาณนี้เอาบริเวณตรงนี้แหละไม่ทำใหญ่มากนะคะตอนแรกก็จะไม่ทำแต่เอาดีๆ <laughs> บุ๋มก็กำลังจะทำเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ วิลเลจเจอร์เข้าไปแต่ละช่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะใส่เข้าไปยังไง <laughs> แต่ว่า ตัวนี้บุ๋มจะออกแบบตรงนี้ไว้รอก่อนจริงๆเรามาทำทีหลังก็ได้ตรงนี้แต่แบบ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการมาทำเพิ่มเติมนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่คือแบบเป็นโครงเป็นร่างอะไรเงี้ย มันจะใช้เยอะสักหน่อยเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นทรงที่แบบ ดูดีอะ ประมาณนี้แล้วกัน คือไม่ได้ทำแบบอะไรแบบเวอร์วังมาก <laughs> ทำเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวต้องไปลองทำในโหมดครีเอทีฟอีกทีหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่บุ๋มจะทำเนี่ยมันจะทำออกมาสำเร็จหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเราไม่อยากมางมในคลิปไงเดี๋ยวทุกคนจะแบบเอ้ยพี่บุ๋มทำไม่ทันใจเลย เดี๋ยวต้องรอก่อนนะแต่ว่าโครงที่เนี่ยมันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นบันไดดีกว่าไหม หรือไม่ก็วาง ถ้าเพิ่มอีกบล็อกนึงมันใจนี่ไป เป็นบันไดแล้วกัน โอเค นี่คือแบบยังไม่ได้เอาจริงนะคะทุกคน <laughs> เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนเท่ากับ อนาคตมีเพิ่มแน่ อุ้ยข้างหน้ามันต้องการอีกสิ ข้างหน้าปล่อยน้องไว้แบบนี้ไม่ได้ <laughs> ปล่อยน้องไว้แบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยหรือว่าบุ๋มทำเป็นสิ่งนั้นไปวาง มันจะใช้เยอะหน่อย แต่มันจะสวยนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีพอหรือเปล่า น้องต้องใช้สิ่งที่เป็นถ่านหินนะคะทุกคน ซึ่ง ไม่มี <laughs> พักไว้ก่อนแล้วกันเนาะ งั้นก็วางเป็นอย่างอื่นไป เดี๋ยวเราวางรั้ว แล้วก็รั้วไม้ คิดอยู่อะตอนนี้ว่าจะใส่บันไดตรงนี้เลยดีไหม แต่บุ๋มว่ามันจะต่ำเกินไปอะไม่อยากให้มันแบบเป็นทรง โอ้ยไม่พอ <laughs> ทำสแลบมาเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่มั้งเนี่ย ถึงข้างๆมันจะไม่ค่อยแบบดูน่ารักสักเท่าไหร่ แต่ข้างหน้าบุ๋มว่ามันได้ ประมาณนี้ นะ เป็นเหมือนแบบห้องน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังตอนที่แบบบุ๋มไปลองทำก่อนนะคะ ก็สำหรับใน EP นี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย